นนี้อย่าเพิ่งไปไหนประตูเชียงใหม่สร้างในสมัย พระเจ้าเมงลายอะฮะพญาเมงลายเมื่อตอนตั้งเมืองเชียงใหม่ทุกคนตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของพี่แพรวสมูทตี้เราก็เลยสั่งเมนู signature มาวางตรงนี้เลยทุกคนเนี่ยฮะร้านอยู่ตรงนี้เลยค่ะตลาดประตูเชียงใหม่ร้านชื่อว่าพี่แพรวดังมากอยู่หลังมอชอแต่เขามาเปิดสาขาที่นี่ฮะตรง ประตูเชียงใหม่นะฮะนี่เป็นพยานหลักฐานทุกคนนะฮะคนแน่นร้านมากเราก็เลยต้องแอบมานั่งกินตรงนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเขาซื้อกลับบ้านทั้งนั้นเลย take away ทุกคนนี่ฮะทุกคนจ๋านี่ฮะ ประตูเชียงใหม่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะตลาดตลาดแล้วก็ติดกับตลาดเลยทุกคน แล้วก็ไปตรงนี้ถนนวัวลายทุกคนไม่อยากจะบอกเรานอนที่นี่จากคืนนี้ที่แคปซูลที่ชื่อว่า อะไรฮะ เชียงใหม่เกตแคปซูลโฮสเทลจากซึ่งเป็นแคปซูลเป็นอะไรเขาเรียกเป็นโฮสเทลที่ดีที่สุดอันหนึ่งเหมือนกันนะจะบอกให้แอร์เย็นฉ่ำแล้วก็บรรยากาศเป็นมิตรมากแล้วก็บริการดีมากอ่ะมากินมากินจะพูดมากนอกเรื่อง นะฮะจริงๆว่าจะไปกินแหละไปกินที่โรงแรมแต่ว่าเราก็เกรงใจไงเพราะว่าจะพูดเสียงดังก็ไม่ได้จำได้ฮะเราก็ต้องแบบมานั่งสดอยู่ตรงนี้ฮะทุกคนอย่าถือสานะเอาเป็นว่าเราจะชิมทีละอย่างไหม อันนี้เป็นอะไรฮะ อันนี้เป็น mix berry ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่แบล็คเบอรี่ราสเบอรี่นะฮะ น่ากินมากทุกคนพระเจ้าช่วยกล้วยทอด นะฮะ และอันนี้เป็นแตงโมอันนี้เป็นอะโวคาโดว้ายตายแล้วแล้วยังไงจะเหลือไหมเนี่ยทุกคนอ่ะดู mix berry ก่อนทุกคนอร่อยไหมแน่นอนต้องอร่อยอยู่แล้วแหละฉันจะดูดให้เธอดู อืม มันผสมกันตั้งแบบ ตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่สดสดแบล็คเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แล้วก็ อะไรเบอร์รี่อีกก็ไม่รู้แหละที่แน่ๆก็คือเป็นตระกูลเบอร์รี่จ้ะสมูทตี้ นะ smoothie your life every day ทุกคนเนี่ยฮะ มืดตึ๊ดตือตรงกำแพงเลยค่ะประตูเมืองเชียงใหม่เดินไปตรงนู้นก็จะเป็นประตูช้างเผือกทุกคนแต่เราไม่ไปแล้วค่ำแล้วจ้ะเดี๋ยวจะนอนเล่นมือถือฮะเกือกกลิ้งบนที่นอนเย็นเย็นแอร์เย็นเย็นนะฮะท่ามกลางนักท่องเที่ยวนะฮะ อืมอร่อยมากทุกคน อืม ทุกคน แล้วก็จะบอกให้นะลูกค้าแน่นมากตั้งแต่ไปจองไปไปสั่งมาเนี่ย ลูกค้าเข้าเป็นสิบสิบคน หืมทั้งออเดอร์ทาง มือถือ แล้วก็ walk in อ่ะเอามาแตงโมอะโวคาโดก่อนนะทุกคนอะโวคาโด นะฮะมีแสงดูสิทุกคน แสงส่อง ดวงไฟใหญ่ต้องส่องฉันก็เพราะว่ามันอร่อยแดบแซบดังปังนะฮะ ย้ำอีกทีหนึ่งชื่อร้านอะไรนะฮะเดี๋ยวก่อนนะชื่ออะไรนี่ฮะสมูทตี้พี่แพรวค่ะ มีสะสมแต้มด้วยนะร้านเขาน่ารักมากเลยมีแจกแมสฟรีแล้วก็มีน้ำเย็นฟรีแล้วก็มีแอร์พัดลมฟรีให้นั่งรอฮะทุกคนถ้าเกิดมีคิวยาวหน่อยเหมือนวันนี้นะฮะ โอ้ยอร่อยมากอ่ะต้องดูดให้เห็นสิเนาะอะโวคาโดอ่ะ อืม เข้มข้นละมุนมากพี่แพรวขา อืม อ๋อตายแล้วฉันอยากจะกรี๊ดอ่ะ อ่ะระหว่างนี้ก็มาเดินดูตรงนี้ค่ะ นี่เรามาชำเลืองมองเส้นตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ค่ะประตูท่าแพจะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ถ้าไปนี้ก็ไปเออไม่ใช่ประตูท่าแพประตูเชียงใหม่ถ้าท่าแพก็ตรงไปตามรถสีขาวนี่ค่ะตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปก็จะเจอโรงแรมท็อปนอสนะฮะแล้วก็ไอริสโฮสเทลทุกคนแต่ตรงนี้คือประตูเชียงใหม่ค่ะทุกคนจ๋า ดูสิบรรยากาศดีมากจริงๆนะเชียงใหม่นี่น่าอยู่มากมีทั้งดงทั้งดอยมีทั้งน้ำตกสวยงามมีผู้คนจิตใจดีงาม นะฮะชาวเชียงใหม่จะน่ารักนะฮะทุกคนนี่ โอ้แต่อร่อยมากเลยเดี๋ยวเรากินแตงโมบ้างทีขออะโวคาโดก่อนนะ อืม สุขภาพมากๆทุกคน ราคาจับต้องได้จริงๆอันนี้ mixed berry นะฮะเมื่อกี้กินโชว์ไปแล้วทุกคนสมูทตี้พี่แพรวนะฮะอ่ะทีนี้มาแตงโมค่ะ แตงโมก็ต้องใช้หลอดใหม่อ่ะทุกคน นี่ก็คือประตูเชียงใหม่ located on the southern wall of the city ก็คือโอ้ยนี่มีแตงโมสดๆให้ด้วยเอาออกนะกินเข้าปากทันที อืม หอม ชื่นใจ เห็นไหมมีฝรั่งด้วยทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าเป็นเชียงใหม่ไม่แท้ต้องมีฝรั่งเยอะๆ เอเชียนเยอะๆอืมมากินทุกคน อืม สุขภาพจากทุกคน อืม ทุกคน สุขภาพมากๆเลย โพสต์ก่อนเนาะ อี พี สามแล้วทุกคนอร่อยมาก โอ้ชื่นใจภูมิใจ มาเชียงใหม่ทุกครั้งจะภูมิใจได้กินแต่ของอร่อยอร่อยแซ่บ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 เมื่อเช้าเราก็ไปไอ้โกปีนิมมานซอยเก้าแล้วก็เมื่อวานไป ออก๋วยจั๊บน้ำข้นสามกษัตริย์ก็สุดยอดทุกคน นะฮะ วันก่อนก็ไป ข้าวผัดกระทะร้อนฮะ ตรงเยื้องๆวัดสิงห์วัดพระสิงห์โอ้โหสุดยอดทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหนดีอ๋อพรุ่งนี้น่าจะไปก๋วยเตี๋ยวหมูนุ่มดีไหมมีข้าวซอยด้วยนะตรงประตูเชียงใหม่ตรงนี้เองเดี๋ยวลองดูแล้วกันถ้าคิวไม่ยาวเนาะกะจะไปไหว้พระที่วัดอุโมงค์วัดอุโมงค์มหาเถรจันทร์จะมีสองวัดอุโมงค์นะวัดอุโมงค์เอ่อสวนสันติธรรมสวนอะไรทำทำนะที่ไปทางเอ่อทางขึ้นดอยสุเทพอะฮะมันจะมีสองแบบนะฮะท่านทุกคนอย่าหลงนะจะมีสองวัดอุโมงค์นะฮะ โอเคค่ะมัวแต่พูดนะฮะ โชว์ก่อน เดี๋ยวจะหาว่าพูดไปให้ฉันดูอยู่ได้ เพื่อจะให้ข้อมูลนะฮะ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมาเชียงใหม่อ่ะ เพราะว่าอะไรเป็นคนที่ชอบเชียงใหม่มาก มีวัดวาอารามเยอะมาก โดยเฉพาะวัดนามมงคลนะทุกคน วัดหมื่นล้าน วัดดวงดี วัดดับภัย แล้วก็วัดลอยเคราะห์ รวมทั้งวัดชัยมงคลไหว้และเป็นมงคลนะ เผื่อใครจะหาวัดที่เชียงใหม่ไม่เจอก็ไม่ไกลฮะ เดินนะฮะ ใช้การเดินทาง ถ้าเกิดมัวแต่รอรถจะเสียเวลากว่าเดิน เพราะวัดอยู่ใกล้กันมากนะฮะ ห่างกันไม่ถึงกิโลนะฮะ บางวัด เลิศไหม โอเค โพสต์ก่อนทุกคน เดี๋ยวจะกินเวลา เดี๋ยวโฆษณาไม่เข้า